นี่ครับการติดตั้ง เนี่ยชุดแก้เพลากลางนะครับเนี่ยครับ คือใส่ แทนที่เดิมนะครับก็คือไม่ต้องเลาะหูอันนี้ออก เผื่อเวลากลับเดิมจะได้กลับง่ายๆครับผมถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ได้เลย อันนี้เดี๋ยวขั้นตอนการถอดนะครับ ยิงน็อตเบอร์17นะครับ ยิงออกเลยครับ2ตัว แล้วก็เอาชุดตัวนี้ใส่ ใส่ตัวบนก่อนนะครับเนี่ยครอบแบบนี้ครับแล้วก็เอา น็อตตัวสั้นมันจะมีตัวสั้นใส่ ก่อนหนึ่งตัว แล้วก็เอาขาตัวนี้ใส่จะมีรูเล็กกับรูใหญ่ครับจะคู่กันนะครับ ใส่น็อตตัวล่าง
ใส่ง่ายๆครับไม่ยาก
อันนี้ ยิงก่อนเลยครับตัวบน ยิงตัวเดียวก่อน ยกขึ้นไป
เอาน็อตใส่แทนของเดิม เสร็จเรียบร้อย